สมาชิกวงวานเรียสเกโมลี่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโอสเหล่าสหายเสื่อมสวัสดีครับเนื้อหาในคลิปนี้จะอ้างอิงจนถึงนิยายเล่มล่าสุดเล่ม DX7 เลยนะครับดังนั้นหากเพื่อนๆท่านใดกังวลเกี่ยวกับการ spoil ก็ขอให้ผ่านคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับเอาล่ะครับเช่นนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลย ภายหลังจากมหาสงคราม3ขั้วอำนาจระหว่างทูตสวรรค์เทวดาตกสวรรค์และปีศาจไพร่พลของปีศาจก็ล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมากจนถึงขั้นเสี่ยงต่อการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ด้วยเหตุนี้ระบบ Evil Peace ที่สามารถจุติเผ่าพันธุ์อื่นมาเป็นปีศาจบริวารได้จึงถูกคิดค้นขึ้นและนำมาใช้โดยปีศาจชั้นสูงขึ้นไปจะได้รับมอบ Evil Peace และสิทธิ์ในการสร้างวงวานเป็นของตัวเองซึ่งตำแหน่งในวงวานก็จะอ้างอิงมาจากเกมกระดานหมากรุกของโลกมนุษย์กล่าวคือปีศาจชั้นสูงหรือเหนือกว่าซึ่งเป็นผู้นำของวงวานจะอยู่ในฐานะ King และมีตำแหน่ง Queen Knight Rook Bishop และ Pawn เป็นปีศาจในบริวารในกรณีของเลียสเองก็ไม่ต่างกันเนื่องจากเป็นปีศาจชั้นสูงโดยกำเนิดเพราะเกิดในตระกูลเกรโมลี่ซึ่งมีบรรดาศักดิ์เป็นดยุคทำให้พอเติบโตจนถึงจุดหนึ่งก็ได้รับมอบ Evil Piece มาจากนั้นก็เริ่มรวบรวมบริวารและสร้างวงวานของตัวเองขึ้นมาวงวานเลียสเกโมลี่คือวงวานที่ใจร้อนใจสู้เน้นพลังทำลายล้างอันท่วมท้นไร้เทียมทานจนถูกขนานนามว่าเป็นทีมเดอะสมองมีแต่มัดกล้ามขึ้นชื่อเรื่องความรักใคร่กลมเกลียวกันอย่างลึกซึ้งในวงวานมีคติประจำใจคือถ้าลุยมาก็อัดให้น่วมจึงทำให้มักจะมีเรื่องอยู่ตลอดสมาชิกแต่ละคนมีแต่ตัวบั๊กสุดโกงที่ผ่านการต่อสู้เป็นตายและการฝึกฝนสาหัสสากรรจ์มาจนเติบโตไปในทิศทางที่แปลกประหลาดซึ่งผู้ให้คำปรึกษาและแนะนำของวงวานก็คืออาซาเซลเครื่องแบบนักเรียนของโรงเรียนคูโอคือยูนิฟอร์มประจำวงวานมีเมืองคูโอซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นแห่งสัญลักษณ์ของการสมานฉันท์ของฝ่ายพันธมิตรตั้งแต่3ขั้วอำนาจไปจนถึงตำนานเทพต่างๆเป็นอาณาเขตภายใต้การปกครองปัจจุบันมีชื่อเสียงอย่างมากในขณะที่ไม่มีตัวตนเหนือธรรมชาติใดที่ไม่รู้จักเพราะเป็นกลุ่มฮีโร่หนึ่งในเสาหลักของทีมพิเศษต่อต้านองค์กรผู้ก่อการร้ายดีๆที่ได้ช่วยกอบกู้โลกเอาไว้มากมายหลายต่อหลายครั้งและยังเป็นไอดอลจากรายการทีวีชื่อดังสำหรับเด็กอย่างจักรพรรดิมังกรนมอ๊ปไปดราก้อนด้วยสำหรับศัตรูที่คิดจะมาลุกรานโลกแล้ววงวานเลียสเกโมลี่นับเป็นของแสลงอย่างที่สุดเลยทีเดียวเป็นที่รู้กันว่าถ้าไปข้องแวะด้วยแล้วจะต้องเกิดเรื่องไม่โสภาขึ้นอย่างแน่นอนและแม้จะแข็งแกร่งสักแค่ไหนก็ยังมีจุดอ่อนสำหรับวงวานเลียสเกโมลี่ซึ่งมีสมาชิก type power สายบ้าพลังอยู่เต็มไปหมดจุดอ่อนก็คือมักจะแพ้ทางให้กับ type เทคนิคจ๋าๆเก่งๆที่มีลูกเล่นแพรวๆอยู่บ่อยๆแต่กระนั้นก็ใช้พลังที่เหนือกว่าอันเป็นจุดขายข้ามผ่านมาได้ทุกครั้งและตอนนี้ก็ดียิ่งขึ้นไปอีกเพราะเริ่มศึกษาเรื่องเทคนิคกันอย่างจริงจังมากขึ้นแล้วเอาล่ะครับข้อมูลวงวานเลียสเกโมลี่โดยสังเขปก็คงจะมีประมาณนี้ต่อไปก็ไปทำความรู้จักกับสมาชิกแต่ละคนในทีมกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง ตำแหน่ง King เรียส เกรโมลี่ เรียส Ruin Princess เรือนผมสีแดงเข้มคือว่าที่ผู้นำคนต่อไปของตระกูลเกรโมลี่ที่พร้อมสรรพไปด้วยบรรดาศักดิ์ชื่อเสียงอำนาจและเงินทองมีความฝันคือการดำรงชีวิตในฐานะเสาหลักของตระกูลและพาวงวานของเธอชนะในการแข่งขันเรตติ้งเกมทุกรายการ ด้วยเหตุนี้ตั้งแต่สมัยม.ต้น เมื่อเลียสเริ่มตั้งวงวาน ก็พยายามเฟ้นหาผู้มากความสามารถมาโดยตลอด และด้วยพรสวรรค์ที่มีตั้งแต่เกิดอย่างความยอดเยี่ยมในการพบเจอ และดึงดูดผู้คนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับจอมมารเซอร์เซกผู้เป็นพี่ชาย ก็ทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ในปัจจุบัน เพราะบริวารแต่ละคนที่เลียสรวบรวมมาได้ ไม่ว่าคนไหนต่างก็สุดยอด หาตัวจับยากด้วยกันทั้งนั้นสำหรับบทบาทหน้าที่ในวงวานเลียสคือผู้บัญชาการสูงสุดหัวใจหลักของทีม มีหน้าที่ในการสั่งการบริหารควบคุมและกำกับดูแลเหล่าสมาชิกให้เป็นไปอย่างเหมาะสม ในยามสงครามคือแม่ทัพและกุนซือ ส่วนในยามปกติคือพี่สาวผู้เข้มงวดแต่ใจดี ที่คอยเอาใจใส่เหล่าสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ชีวิต ด้านจิตใจ ด้านการงาน หรือการฝึกซ้อมเพื่อ power up เลียสจะคอยให้การสนับสนุนทั้งหมดนั่น และหากมีบริวารคนใดทำผิด ก็จะเป็นผู้สั่งสอนและลงโทษด้วยตัวเองด้วย แต่ทั้งหมดก็จะทำภายใต้ขอบเขตของความรักเสมอ อีกทั้งในฐานะผู้นำของวงวานเลียสก็จะไม่ยอมยกโทษให้กับใครก็ตามที่มาทำร้ายบริวารของเธอเป็นอันขาด ซึ่งในมุมมองของเหล่าสมาชิกแล้วเลียสคือเจ้านายที่ยอดเยี่ยมที่สุด ส่วนเวลาที่ต่อสู้เลียสที่เป็น King ควบตำแหน่งนักเวท เดิมทีโดยปกติจะทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการการรบไปพร้อมๆกับคอยยิงสนับสนุนด้วยพลังปีศาจล้างบางสุดโกงจากในแนวหลังเป็นหลัก ทว่าปัจจุบันภายหลังจากที่บรรลุร่างจำแลงแห่งการล้างบาง ถ้าประสานกับแกสเปอร์ Forbidden Invade Balor the Princess ซึ่งเป็นร่างที่ต่อสู้ในระยะประชิดได้ดี และยังมีพลังในระดับที่สามารถต่อกรกับเทพเจ้าได้ ก็ทำให้แนวทางในการต่อสู้เปิดมากขึ้น แม้เป็นแนวหน้าหรือแนวกลางเลียสก็สามารถบุกไปลุยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น type ของเลียสก็คือ Wizard เอนไปทาง power นั่นเองครับ ตำแหน่ง Queen ฮิเมจิมะอาเคโนะ อาเคโนะมิโกะแสงอสุนีบาตคือบริวารคนแรกของเลียส ในตอนที่อาเคโนะอายุได้ 10 ขวบ ภายหลังจากที่สูญเสียแม่ฮิเมจิมะชูริไป และปฏิเสธบาลาคิเอลผู้เป็นพ่อ เพราะโทษว่าคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เธอก็ใช้ชีวิตในแต่ละวัน เล่ร่อนไปในที่ต่างๆ เลี้ยงชีพด้วยการใช้วิชากำจัดวิญญาณที่เรียนรู้มาจากแม่ ช่วยปัดเป่าวิญญาณร้ายให้แก่ผู้คนที่ถูกคลื่นพลังอันชั่วร้ายสิงสู่ แลกกับค่าตอบแทน เป็นเงินบ้าง เป็นของกินบ้าง ขณะเดียวกันก็คอยหลบหนีการไล่ล่าของตระกูลฮิเมจิมะที่ต้องการลบจุดด่างพร้อยของตระกูลอย่างตัวเธอ ที่มีสายเลือดของเทวดาตกสวรรค์อยู่ครึ่งหนึ่งทิ้งไปด้วย เวลาผ่านไปเป็นปีๆ จนวันหนึ่งอาเคโนะก็ได้ทำพลาด ลุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของเกรโมลี่ และเผลอไปช่วยมนุษย์ที่ทำสัญญากับอากริปปา ปีศาจบริวารของซีโอติคัสพ่อของเลียส ผู้นำตระกูลเกรโมลี่คนปัจจุบัน ซึ่งถูกวิญญาณร้ายสิงสู่เข้า อาเคโนะเข้าใจดีว่าหากตนอยู่ที่นี่ต่อไปอาจจะเป็นอันตราย จึงตั้งใจจะรีบหนีไปจากที่แห่งนี้ในทันทีทว่าตัวเธอกลับถูกคนของฮิเมจิมะนำโดยผู้นำตระกูลฮิเมจิมะคนปัจจุบันในสมัยนั้น ฮิเมจิมะซูโอ ท่านตาใหญ่ของอาเคโนะที่ตามไล่ล่าตัวเธอมาโดยตลอดพบเข้า อาเคโนะที่เป็นเด็กไม่อาจเอาชนะพวกผู้ใหญ่ได้ สุดท้ายก็พ่ายแพ้ ทว่าในตอนที่กำลังจะถูกลงทัณฑ์ เด็กหญิงเส้นผมสีแดงเข้มก็ปรากฏตัวขึ้น และช่วยขวางซูโอเอาไว้ ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือเลียสในวัย10 ขวบนั่นเอง เลียสเมื่อเห็นว่าไม่ว่าอย่างไรซูโอ ก็เพียงแต่ต้องการจะฆ่าอาเคโนะเท่านั้น จึงส่งอากริปปาไปช่วยต่อรองกับซูโอ ขอให้เกรโมรี่รับตัวอาเคโนะเอาไว้ โดยไม่ว่าจะเป็นตัวตนหรือประวัติความเป็นมาก็จะรับเอาไว้ทั้งหมด และจะนับให้อาเคโนะเป็นผู้เกี่ยวข้องของเกรโมรี่ตั้งแต่แรกด้วย ซูโอยอมตกลง โดยมีเงื่อนไขให้อาเคโนะสาบานว่าจะไม่เหยียบเข้าไปในอาณาเขตของฮิเมจิมะอีก และจะต้องอยู่ข้างกายของเรียสเสมอ โดยเขาอนุโลมให้อาเคโนะสามารถใช้นามสกุลฮิเมจิมะต่อไปได้ อาเคโนะยอมสาบานจึงรอดพ้นจากวิกฤตมาได้ ภายหลังจากนั้นอาเคโนะก็ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่กับเลียส คอยอยู่ข้างกายของเลียสเสมอ ทั้งตอนโกรธ ตอนหัวเราะ ตอนร้องไห้ กลายเป็นครอบครัว เป็นเพื่อนสนิท เป็นคนที่ไม่อาจหาอะไรมาทดแทนได้แก่กันและกัน ชีวิตที่เคยมืดมนของอาเคโนะกลับสว่างสดใสขึ้นราวกับเรื่องเลวร้ายที่เคยผจญมาทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก อาเคโนะซาบซึ้งในบุญคุณของเลียส คิดว่าชาตินี้ยังไงก็คงชดใช้ให้ไม่หมด และเมื่อเลียสได้รับ Evil Peace มา และเริ่มสร้างวงวานเป็นของตัวเอง ก็ขอให้อาเคโนะมาช่วยเป็น queen คอยสนับสนุนอยู่ข้างกาย เป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างกันตลอดไป ทั้งนี้เลียสเคยบอกเหตุผลที่ช่วยอาเคโนะเอาไว้ด้วยว่า เพราะเธอชอบอาเคโนะที่เป็นเทวดาตกสวรรค์ที่อ่อนโยนสำหรับบทบาทหน้าที่ในวงวานอาเคโนะในฐานะ queen คือคู่คิด คู่วางแผนที่ปรึกษา และเป็นผู้ที่เลียสไว้วางใจมากที่สุด สามารถตักเตือนเลียสผู้เป็นนายเหนือหัวได้ หากมีสิ่งใดไม่เหมาะสม มีอำนาจในวงวานรองจากเลียสเพียงคนเดียว และเมื่อไหร่ก็ตามที่ king อย่างเลียสไม่อยู่ สิทธิ์ในการบัญชาการทั้งหมดจะตกมาอยู่ที่อาเคโนะนอกจากนี้อาเคโนะยังเป็นพี่สาวของน้องๆในวงวานคอยให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆด้วย ส่วนเวลาที่ต่อสู้อาเคโนะที่เป็น type wizard เก่งกาจด้านพลังปีศาจและเวทมนต์โดยปกติแล้วจะรับหน้าที่เป็นฝ่ายโจมตีสนับสนุนจากแนวกลางหรือแนวหลัง เน้นโจมตีวงกว้างเป็นหลัก ตำแหน่ง Knight คิบะยูโตะ คิบะดาบมารศักดิ์สิทธิ์คือบริวารคนที่ 3 ของเลียส 4 ปีก่อนตอนที่เลียสไปอิตาลีได้บังเอิญพบเจอกับคิบะที่หลงเหลือเพียงลมหายใจสุดท้าย ภายหลังจากที่หลบหนีหัวซุกหัวซุนออกมาจากโครงการดาบศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาจักรได้สำเร็จ เลียสรู้สึกสงสาร จึงช่วยจุติคิบะขึ้นใหม่ด้วยหมาก Knight หนึ่งตัวทำให้คิบะกลายเป็นปีศาจ เมื่อคิบะได้สติและรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็รู้สึกคลางแคลงใจในตัวเลียส และทึกทักไปเองว่าวัตถุประสงค์ที่ช่วยตัวเขาเอาไว้นั้น คงเป็นเพราะต้องการจะใช้ประโยชน์ในเรื่องบางอย่าง ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับมนุษย์ ผู้ที่ถูกศาสนาจักรเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนโต และถูกปลูกฝังว่าปีศาจเป็นสิ่งชั่วร้าย คือศัตรูซึ่งอยู่ขั้วตรงข้ามกับพระเจ้าในคัมภีร์ไบเบิลที่ตัวเองศรัทธา ด้วยเหตุนี้นะเวลานั้นคิบะจึงดื้อกับเลียสแบบสุดๆ พูดอะไรก็ไม่ยอมฟัง แถมยังคิดจะทำลายเลียสอีกต่างหาก แม้เลียสจะปฏิบัติด้วยอย่างอ่อนโยนและเป็นกันเองแค่ไหน คิบะก็แต่เกลียดชังและไม่ยอมเปิดใจให้ สถานการณ์ตึงเครียดเช่นนั้นดำเนินไปถึง 1 เดือนเต็ม เลียสเห็นทีจะปล่อยไว้ไม่ได้ จึงเชิญโอคิตะโซจิ knight ของเซอร์เซ็กผู้เป็นพี่ชายมาช่วยเป็นอาจารย์ขัดเกลาคิบะให้ โอคิตะโซจิพาตัวคิบะไปฝึกฝนในหุบเขาลึกแห่งหนึ่ง สอนพื้นฐานการต่อสู้ วิชาดาบ และหลักการใช้ชีวิตให้ คิบะยอมเรียนแต่โดยดี เพราะต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อแก้แค้นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการดาบศักดิ์สิทธิ์และ Excalibur ทั้งหมด ทว่าพอนานวันเข้า ที่สุดเขาก็ยอมเปิดใจให้กับโอคิตะโซจิ โดยในช่วงเวลานั้นเรียสเองก็จะคอยมาเยี่ยมเยียนคิบะอยู่เสมอด้วย และในระหว่างที่อยู่ที่นั่น เมื่อไหร่ก็ตามพอมีเวลาว่าง คิบะก็จะทำสิ่งหนึ่งอยู่เป็นประจำ นั่นก็คือการสร้างหลุมศพให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เสียชีวิตไปจากโครงการดาบศักดิ์สิทธิ์ โดยใช้ดาบที่ตนสร้างขึ้นจาก Sacred Gear Sword Birth แทนป้ายหลุมศพของพวกเขา แต่อยู่มาวันหนึ่ง ในตอนที่ใกล้จะสร้างหลุมศพให้กับเพื่อนๆจนครบ คิบะได้บังเอิญเจอเข้ากับปีศาจเล่ร่อน ที่หมายจะชิงตัวเขาไปขายแลกเงิน คิบะพยายามต่อต้านสุดกำลัง แต่ด้วยความที่เป็นเด็กจึงไม่อาจเอาชนะอีกฝ่ายลงได้หนำซ้ำหลุมศพของเพื่อนๆ ที่อุตส่าห์สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ก็ยังถูกมันทำลายจนพินาศสิ้นไปอีก ทว่าในวินาทีที่กำลังเข้าตาจนอย่างที่สุด เลียสกับโอคิตะโซจิก็ปรากฏตัวขึ้น และสังหารปีศาจเล่ร่อนตนนั้นทิ้ง ช่วยคิบะเอาไว้ได้อย่างทันท่วงที ภายหลังจากนั้นทั้ง 3 คนก็ช่วยกันซ่อมแซมหลุมศพ คิบะตัดสินใจว่าจะลองเชื่อใจเลียสดู เลียสได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับคิบะว่าคิบะยูโตะแทนอิซายา ชื่อเดิมสมัยยังเป็นหนูทดลองตอนอยู่กับศาสนจักร และแล้วคิบะก็กลายเป็น knight ผู้เป็นคมดาบของเลียสนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้จะมีช่วงที่ออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง ตอนที่ไปแก้แค้นโครงการดาบศักดิ์สิทธิ์และเอ็กซ์คาลิเบอร์แต่ท้ายที่สุดหลังผ่านมรสุม ก็กลับมาหาเลียสผู้เป็นนายเหนือหัว และสาบานว่าจะเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ของเลียสตราบจนชั่วชีวิตสำหรับบทบาทหน้าที่ในวงวานคิบะคืออัศวินที่เลียสให้การยอมรับและเชื่อใจ เนื่องด้วยนิสัยที่รอบคอบ และความเก่งกาจสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ด้วยเหตุนี้เวลาที่เลียสไปไหนมาไหน คิบะจะถูกขอให้ติดตามไปด้วยในฐานะบอดี้การ์ดราวกับเป็นเงาของเลียสอยู่เสมอ ไม่เพียงเท่านั้นคิบะยังเป็นคนสอนเรื่องเทคนิคให้กับอิเซและเซโนเวียที่เป็นพวกบ้าพลังอย่างเต็มขั้นอีกด้วย นอกจากนี้เขาก็คืออีกคนถัดจากอิเซที่คอยช่วยค้ำจุนวงวานในเวลาที่ทุกคนสูญเสียพลังใจไป ส่วนเวลาที่ต่อสู้ knight แห่งความเร็ว type เทคนิคอย่างคิบะจะรับบทเป็นนักดาบในแนวหน้า ที่ใช้ข้อได้เปรียบด้านความเร็ว พร้อมกับลูกเล่นลูกหลอกอันแพรวๆวางกับดักหาช่องโหว่และโจมตีเข้าใส่จุดอ่อนของเป้าหมายอย่างไม่มีเสียเปล่า โดยใช้การเคลื่อนไหวที่น้อยที่สุดแถมยังไร้ความปราณีอีกต่างหาก นอกจากนี้แล้วคิบะยังสามารถทำหน้าที่เป็นฝ่ายสอดแนมได้อีกด้วยสำหรับเรื่องความแข็งแกร่งในวงวานคิบะน่าจะเป็นลำดับที่ 3 รองจากอิเซและแกสเปอร์ครับตำแหน่ง knight เซโนเวียคาลตาเซโนเวียผู้ใช้ดูรันดอลคือบริวารคนที่ 7 ของเลียส การเป็นบริวารของเซโนเวียนั้นเกิดขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ที่พวกโคคาบีเอลซึ่งมีความต้องการจะก่อมหาสงคราม3ขั้วอำนาจขึ้นอีกครั้งถูกโค่นล้ม และเอ็กซ์คาลิเบอร์หลายเล่มที่โดนขโมยไปถูกเก็บกู้คืนให้กับศาสนจักร เมื่อทางศาสนจักรทราบว่าเซโนเวียล่วงรู้ข้อเท็จจริงเรื่องที่พระเจ้าในคัมภีร์ไบเบิลได้สิ้นชีพไปแล้ว ก็ตัดสินใจเฉดหัวเซโนเวียทิ้งอย่างไม่ใยดี เซโนเวียที่เสียศูนย์ไร้ที่ยึดเหนี่ยว หมดสิ้นเหตุผลในการดำรงชีวิต ไม่แคร์อะไรอีกต่อไป จึงประชดชีวิตขอร้องเลียสให้รับตนไว้เป็นสมาชิกในวงวาน เลียสไม่คิดเล็กคิดน้อยกับการกระทำเสียมารยาทของเซโนเวียที่ผ่านมา เห็นว่าเซโนเวียมีประโยชน์ แข็งแกร่ง อีกทั้งยังเป็นผู้ถือครองดาบศักดิ์สิทธิ์ที่สุดยอดอย่างดูรันดอลอีก ถึงแม้จะมีนิสัยที่เข้าใจยากสักหน่อย แต่เนื้อแท้แล้วก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไร ก็เลยยอมทำตามคำเรียกร้อง จุติเซโนเวียขึ้นใหม่กลายเป็นปีศาจโดยใช้หมาก Knight หนึ่งตัว เรียกว่าเป็นการได้ผู้มีความสามารถมาแบบงงๆ ที่มีแต่ได้ไม่มีเสียเลยแม้แต่น้อย และเซโนเวียก็กลายเป็นดาบอีกเล่มหนึ่งของเลียสสำหรับบทบาทหน้าที่ในวงวานเซโนเวียคือนักดาบแห่งความเร็วในแนวหน้าเคียงคู่กันกับคิบะ แต่ก็แตกต่างกับคิบะตรงที่เป็น Knight type power ผู้มีความคิดแบบพวกบ้าพลังสุดขีด ชอบเป็นตัวเปิดการต่อสู้ก่อนใครเพื่อน หลงใหลในการประชันพลัง อยากจะเอาชนะศัตรูให้ได้ โดยการใช้พลังเข้าว่าเพียงอย่างเดียว ซึ่งถ้าศัตรูต่างชั้นกับเซโนเวียมากๆ ก็ย่อมไม่มีปัญหา ทว่าหากอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันแล้ว อีกฝ่ายดันมีความสามารถในด้านเทคนิคด้วย เซโนเวียก็มักจะเป็นฝ่ายเสียท่าอยู่บ่อยครั้ง ด้วยเหตุนี้คิบะกับอิเซตลอดมาจึงพยายามแนะนำให้เซโนเวียเรียนรู้เรื่องเทคนิคบ้าง ซึ่งทีแรกเซโนเวียก็ค่อนข้างจะดื้อไม่ยอมเรียน โดยให้เหตุผลว่าในวงวานมี Knight ที่เป็นเลิศด้านเทคนิคอย่างคิบะคนเดียวก็เพียงพอแล้วสำหรับตนขอทุ่มเทให้กับพลังทำลายเพียงอย่างเดียวก็พอ แต่โชคยังดีที่พอนานวันเข้าเหมือนจะเริ่มเข้าใจได้ ก็เลยยอมเปิดใจให้กับด้านเทคนิคบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีนิสัยเสียที่หากณเวลานั้นมีคิบะอยู่ด้วย เซโนเวียก็จะเอาแต่ต่อสู้ด้วยพละกำลังอยู่ดี จนทุกวันนี้เซโนเวียก็ได้กลายเป็นผู้ที่ทำตัวสมองมีแต่มัดกล้ามมากที่สุดในทีมไปแล้ว แล้วก็นอกจากนี้เช่นเดียวกันกับคิบะครับเซโนเวียสามารถรับหน้าที่สอดแนมได้เหมือนกัน ทั้งนี้ปัจจุบันเซโนเวียได้ย้ายไปสังกัดวงวานของอิเซแทนแล้ว ตำแหน่งลูกโทโจโคเนโกะ โคเนโกะเฮลแคทคือบริวารคนที่ 2 ของเรียส ภูมิหลังของโคเนโกะเริ่มขึ้นจากการที่แม่ของเธอฟูจิไมซึ่งเป็นเนโกมาตะ เกิดไปหลงรักนักวิจัยเผ่ามนุษย์ ผู้ที่สนใจการวิจัยเพียงอย่างเดียวเข้า จึงถูกเขาใช้เป็นเครื่องมือในการวิจัย ยอมทำตามที่สั่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร หลายครั้งเมื่อนักวิจัยผู้นั้นถูกกามอารมณ์เข้าครอบงำก็จะมาระบายกับฟูจิไมจนในที่สุดก็มีลูกด้วยกัน2คน คนพี่ก็คือคุโรกะ ส่วนคนน้องก็คือโคเนโกะซึ่งในตอนนั้นถูกตั้งชื่อให้ว่าชิโรเนะกระนั้นแล้วแม้จะดูเหมือนว่ากลายเป็นครอบครัวกันจริงๆ แต่แท้จริงแล้วนักวิจัยกลับไม่ได้มีความรู้สึกใดๆให้กับฟูจิไมเลยหนำซ้ำยังไม่สนใจลูกสาวทั้งสองของตัวเองต่างหากจำชื่อก็ยังไม่ได้ด้วยซ้ำโดยสำหรับฟูจิไมแล้วตัวเธอจะเป็นยังไงก็ได้ เพียงแต่อย่างน้อยก็อยากให้เขายอมรับลูกสาวของตัวเอง หลายครั้งก็เลยพาลูกสาวทั้งสองไปอยู่กับผู้เป็นพ่อเพื่อผูกสัมพันธ์ทว่าอีกฝ่ายก็ยังเหมือนเดิม เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการวิจัยของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ฟูจิไมและนักวิจัยผู้เป็นพ่อ ทั้งสองเสียชีวิตจากอุบัติเหตุระเบิดในห้องทดลอง ส่งผลให้โคเนโกะและคุโรกะอยู่ในสภาพไร้ญาติขาดมิตร ทว่าอดีตเจ้านายของคุโรกะ ปีศาจจากตระกูลสาขาของตระกูลนาเบเลียสกลับต้องการสืบสานการวิจัยนี้ต่อ จึงมาชักชวนให้คุโรกะเป็นบริวาร เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการวิจัยเช่นเดียวกับตอนของฟูจิไมคุโรกะไม่มีทางเลือกเพราะสิ้นไร้ไม้ตอกอย่างที่สุดทำได้เพียงยอมตกลงเป็นบริวาร อย่างน้อยก็เพื่อให้โคเนโกะได้มีข้าวกินจนอิ่มท้อง แล้วหลังจากนั้นพลังของคุโรกะก็ตื่นขึ้น ก่อนจะลงมือสังหารเจ้านายของตัวเอง แล้วกลายเป็นผู้ร้ายมีใบประกาศจับจากทางรัฐบาลปีศาจ โดยเหตุผลที่คุโรกะสังหารเจ้านายของตัวเอง ทั้งหมดก็ทำไปเพื่อโคเนโกะนั่นแหละ เพราะเจ้านายของเธอคิดจะทำการทดลองกับโคเนโกะต่อด้วย ท้ายที่สุดคุโรกะก็หลบหนีไป โดยทิ้งโคเนโกะไว้เพียงคนเดียว ทางเบื้องบนของปีศาจตั้งใจจะกำจัดโคเนโกะทิ้ง 1. เพราะกลัวว่าสักวันโคเนโกะจะคลุ้มคลั่งด้วยพลังของเนโกมาตะเช่นเดียวกันกับกรณีของคุโรกะ และ 2 ก็เพราะโคเนโกะรู้เห็นเกี่ยวกับการวิจัยที่ว่านั่น ซึ่งแท้จริงแล้วมันก็คือการวิจัยวิธีการสร้างผู้เหนือล้ำหลังการถือกำเนิด ที่สามารถสั่นคลอนรากฐานของโลกปีศาจได้นั่นเองทว่าณเวลานั้นผู้ที่มาช่วยโคเนโกะเอาไว้ก็คือเซอร์เซกและภายหลังจากนั้นเซอร์เซกก็ส่งตัวโคเนโกะให้กับเลียส โคเนโกะถูกจุติขึ้นใหม่เป็นปีศาจด้วยหมากรุกหนึ่งตัว และถูกตั้งชื่อให้ว่าโคเนโกะที่แปลว่าลูกแมว ในตอนนั้นเพราะถูกคุโรกะผู้เป็นพี่สาว ซึ่งคอยอยู่เคียงข้างมาตั้งแต่จำความได้และเปรียบเสมือนพ่อแม่ทอดทิ้งทำให้สภาพจิตใจของโคเนโกะย่ำแย่มาก สูญเสียรอยยิ้มและเหตุผลในการดำรงชีวิตไป แถมยังหวาดกลัวไปหมดซะทุกอย่าง โดยเฉพาะกับพลังเนโกมาตะที่สถิตอยู่ภายในตัวเอง ทว่าหลังจากได้เจอกับเลียสก็เริ่มกลับมามีความรู้สึกขึ้นทีละนิด ความเจ็บปวดแสนสาหัสจากเหตุการณ์ในอดีตก็ค่อยๆได้รับการเยียวยา แถมให้อีกนิดนึงนะครับ ตอนเด็กๆ โคเนโกะติดเลียสมากๆเลยด้วยแหละสำหรับบทบาทหน้าที่ในวงวาน โคเนโกะที่ใช้ศิลปะการต่อสู้มือเปล่า สายต่อสู้ระยะประชิด ปกติเวลาต่อสู้จะรับบทเป็นนักรบในแนวหน้า แต่ก็มีบ้างบางครั้งที่ถูกโยกไปอยู่แนวกลาง เพื่อให้คอยช่วยเหลือแนวหน้า และคุ้มกันให้กับแนวหลังไปในตัว โคเนโกะคือ Rook type power ที่โดดเด่นทั้งพลังโจมตีและป้องกัน แถมยังมีความคล่องตัวสูง และพอบวกกับวิชาพูดกับวิชาเซียนของเนโกมาตะ ยิ่งทำให้รูปแบบการต่อสู้ยืดหยุ่นขึ้นไปอีก จะเป็นตัวล่อตัวแทงให้กับเพื่อนๆ จะทำหน้าที่สนับสนุน หรือจะลุยปิดฉากศัตรูด้วยตัวเองเลยก็ย่อมทำได้หมด ตำแหน่งรูค รอสไวเซ่ รอสไวเซ่ เทพธิดาสงครามวาคิลี่ คือบริวารคนที่ 8 ของเลียส เลียสได้ชักชวน หรือต้องพูดว่าซื้อตัวลอสไวเซ่ที่กำลังจิตตกและโกรธแค้น เพราะเพิ่งตกงานในฐานะผู้ติดตามของตาแก่โอดิน เนื่องด้วยถูกผู้เป็นนายลืมทิ้งไว้ที่เมืองคูโอ ไม่ได้พากลับไปแอสการ์ดด้วย ภายหลังจากเหตุการณ์ที่ 3 คู่อำนาจจับมือเป็นพันธมิตรกับตำนานเทพแดนเหนือ และมีเทพหายนะโลกิพยายามเข้ามาขัดขวาง ในตอนนั้นเลียสใช้พรสวรรค์ทางด้านวาทศิลป์พูดหว่านล้อมลอสไวเซ่ด้วยรายได้สวัสดิการอันสวยหรูมากมายของเกรโมลี่ราวกับพี่สาวขายประกันมือโปรอีกทั้งยังมอบงานที่มั่นคงในการเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนคูโอให้อีก มีหรือที่ลอสไวเซ่ผู้ตนีจะอดใจไหว สุดท้ายก็หลงไหลได้ปลื้ม รับเอาตัวหมากรุกหนึ่งตัวจากเลียสมา และจุติกลายเป็นปีศาจในวงวาน การเข้าร่วมเป็นบริวารของลอสไวเซ่นั้นคล้ายกันกับกรณีของเซโนเวียที่ให้อารมณ์แบบจับพลัดจับพลูได้มาแบบง่ายๆสำหรับบทบาทหน้าที่ในวงวาน ลอสไวเซ่รับบทเป็นที่ปรึกษาด้านเวทมนต์ให้กับทุกคนในทีม และด้วยความที่เป็นตัวละครสายพี่สาวและเป็นคุณครูด้วย จึงดูแลคนอื่นได้เก่ง เป็นที่พึ่งพาของพวกพ้อง และยังเป็นคนคอยตักเตือน เวลามีใครทำเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรด้วย ส่วนเวลาที่ต่อสู้ ลอสเวเซ่คือนักเวท ผู้เป็นเลิศทางด้านเวทมนต์เกือบจะทุกแขนง โดยเฉพาะที่ถนัดอย่างเวทมนต์โจมตี เวทมนต์ป้องกัน คาถาผนึก และคาถามั่นพลัง พอรวมเข้ากับลักษณะพิเศษของรูคที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายเข้าไปอีกแล้ว ก็กลายเป็นตัวตนที่ไม่ต่างอะไรกับป้อมปืนใหญ่พลังเวทเคลื่อนที่ได้ดีๆนี่เอง ดังนั้นโดยปกติลอสไวเซ่ที่เป็น type wizard เน้นเทคนิคจะรับหน้าที่คอยโจมตีและสนับสนุนด้วยเวทมนต์จากในแนวกลางเป็นหลัก แต่ก็มีบ้างที่ถูกย้ายไปเป็นแนวหลัง เพื่อทำหน้าที่เสริมช่วยปกป้องสมาชิกสายสนับสนุน ทั้งนี้ปัจจุบันเฉกเช่นเดียวกันกับกรณีของเซโนเวีย ลอสไวเซ่ได้ย้ายไปสังกัดวงวานของอิเซแทนแล้ว ตำแหน่งรูครูเกา รูเกาคือบริวารคนที่ 9 คนล่าสุดของเลียส เดิมทีรูเกาเคยสังกัดวงวานของโซน่ามาก่อน มีตำแหน่งเป็นรูคทว่าเนื่องด้วยพ่อของโซน่าผู้นำตระกูลซีทรีคนปัจจุบันเริ่มมีอาการป่วยเป็นโรคหลับของปีศาจทำให้ในไม่ช้าโซน่าต้องรับช่วงต่อขึ้นเป็นผู้นำตระกูลซีทรีแทน ก็เลยเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องถอยออกมาสนับสนุนอยู่ในแนวหลัง ด้วยเหตุนี้โซน่าจึงตัดสินใจฝากฝังลูเกาไว้กับเลียส เพราะคิดว่าลูเกาคงจะทำประโยชน์ได้มากกว่าหากต่อสู้อยู่ในแนวหน้า เลียสใช้หมากรุกที่ยังเหลืออยู่1ตัวภายหลังจากที่ลอสไวเซ่ออกจากวงวานไป เทรดลูเการรับเข้ามาเป็นสมาชิกในวงวาน ทั้งนี้หากมีความจำเป็นโซน่าสามารถขอตัวรูเกาคืนจากเลียสได้ทุกเมื่อ ลูเกาเป็นลูกครึ่งมนุษย์หมาป่าที่เกิดจากแม่มดชื่อดัง กับเผ่ามนุษย์หมาป่าขนสีเทาเลื่องชื่อ ด้วยความที่ได้รับสืบทอดลักษณะพิเศษของทั้งสองเผ่าพันธุ์มา อีกทั้งยังถนัดการต่อสู้ด้วยมือเปล่า รวมถึงพลังโจมตีและพลังป้องกันก็ได้รับการเสริมแกร่งขึ้นด้วยลักษณะพิเศษของหมากรุกด้วยทำให้เขามักจะรับบทเป็นนักรบหน่วยจู่โจมบุกทะลวงในแนวหน้า ใช้ความสามารถที่เก่งทั้งรุกและรับ ต่อสู้ได้ทั้งกายภาพและเวทมนต์ รวมถึงความปราดเปรียวว่องไวของมนุษย์หมาป่าในการสังหารศัตรู ทว่าในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทงไปด้วย เพราะไม่เพียงแต่พลังในการทำลายล้างเท่านั้นที่ร้ายกาจ แต่พลังป้องกันก็ยังสูงลิบลิ่วไม่แพ้กันอีกด้วย ลูเกาที่เป็น type power กึ่ง wizard คือผู้ที่มาเสริมทำให้วงวานเลียสเกโมลี่ซึ่งส่วนใหญ่มีแต่พวกบ้าพลัง มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นครับ ตำแหน่งบิชอป แกสเปอร์ วลาดี แกสเปอร์ แวมไพร์กล่องกระดาษ คือบริวารคนที่ 4 ของเรียส เรื่องราวของแกสเปอร์เริ่มขึ้นจากการที่พ่อของเขา ผู้นำตระกูลวลาดีแห่งตระกูลสูงศักดิ์ของผีดูดเลือดสายเลือดบริสุทธิ์คนปัจจุบัน เกิดไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับแม่ที่เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา จนกระทั่งให้กำเนิดแกสเปอร์ที่เป็นมนุษย์ครึ่งแวมไพร์ออกมา ซึ่งแม่ของแกสเปอร์ก็เสียชีวิตไปหลังจากที่คลอดในทันที ทว่าสาเหตุกลับไม่ใช่เพราะเสียเลือดมากเกินไปหรือคลอดยากอะไรพรรค์นั้น แต่เป็นเพราะช็อกกับสิ่งที่ตนเองคลอดออกมากล่าวคือแม้ภายหลังจะกลับมาอยู่ในร่างเด็กทารกตามปกติ แต่ตอนแรกที่แกสเปอร์เกิดมาไม่ได้มีรูปร่างเป็นมนุษย์ แต่เป็นบางสิ่งที่ขยับเขยื้อนไปมาห่อหุ้มด้วยออร่าอันน่าสยดสยองสีดำ นอกจากนี้ในตอนที่ถือกำเนิดแกสเปอร์ยังเผลอกระจายคำสาปออกมาโดยไม่รู้ตัวด้วยทำให้บรรดาข้ารับใช้ต่างพากันล้มตายอย่างผิดธรรมชาติเต็มไปหมด ด้วยเหตุนี้แกสเปอร์จึงกลายเป็นที่หวาดกลัวและเกลียดชังจากญาติพี่น้องคนในตระกูล รวมถึงพ่อของตัวเองด้วยมาตั้งแต่เกิด ซ้ำแล้วสังคมของผีดูดเลือดก็แบ่งแยกดูถูกเหยียดหยามพวกลูกครึ่งเลือดผสมอีกต่างหากทำให้ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ต่างอะไรกับฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในที่สุดแกสเปอร์ก็ถูกขับไล่ออกมาจากตระกูลวาลาดี เขาไปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์แทน ทว่าก็กลับไม่ต่างกัน เนื่องด้วยเป็นตัวตนเหนือธรรมชาติ อีกทั้งยังถือครองคุณสมบัติพิเศษอย่าง Sacred Gear ทำให้ในท้ายที่สุดก็ถูกปฏิบัติเยี่ยงอสุรกายร้ายกาจ สรุปคือไม่ว่าที่ไหนก็ไม่ใช่ที่อยู่สำหรับแกสเปอร์เลย และแล้ววันหนึ่งแกสเปอร์ก็ต้องเผชิญกับนักล่าแวมไพร์และถูกฆ่า เคราะห์ดีที่เลียสผ่านมาพอดีจึงได้ช่วยแกสเปอร์ไว้ จุติเขาขึ้นใหม่ด้วยหมากบิชอป1ตัวหนำซ้ำยังเป็นแบบ Mutation Piece อีก เนื่องด้วยแกสเปอร์มีความสามารถแฝงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของวงวาน และภายหลังจากนั้นเป็นต้นมาแกสเปอร์ก็ได้พบกับบ้านที่เหมาะสมกับตัวเองสำหรับบทบาทหน้าที่ของแกสเปอร์ถึงช่วงต้นๆของเรื่องแกสเปอร์จะดูเป็นเด็กที่อ่อนแอ ทำตัวตุ้งติ้งชอบแต่งหญิงกลัวสังคมเอาแต่อยู่ในกล่องกระดาษและควบคุมแม้แต่พลังของตัวเองไม่ได้ทว่าในตอนท้ายของเรื่องเขาคือตัว carry ที่ช่วยแบกทีมอย่างแท้จริงความแข็งแกร่งเทียบกับทุกคนในวงวานแล้วน่าจะเป็นลำดับที่2รองจากอิซเซเพียงคนเดียวเลยคือเป็นบิชอปผู้เป็นเลิศทางด้านพลังปีศาจพลังแวมไพร์และเวทมนต์หรือแม้แต่การต่อสู้ในระยะประชิดด้วยมือเปล่าก็เก่งแถมยังโหดเหี้ยมและยังได้เทคนิคอีกหากมองในด้านความหลากหลายแล้วอาจจะเป็นตัวอันตรายยิ่งกว่าอิซเซในอีกแง่หนึ่งเลยทีเดียวพูดง่ายๆก็คือจะให้เขาประจันบานในแนวหน้าหรือจะให้สนับสนุนจากแนวกลางหรือแนวหลังก็ไม่มีปัญหาเป็นผู้ที่มีทั้ง type power เทคนิคและ support ถึง3 type อยู่ในตัวคนเดียวทั้งนี้ที่ไม่นับแกสเปอร์เป็น type wizard ด้วยเนื่องจากคาถาและมนตราของเขาเป็นไปในแนวทางสนับสนุนเสียมากกว่านะครับ ตำแหน่งบิชอปอาเซียอาเจนโตอาเซียสตรีศักดิ์สิทธิ์คือบริวารคนที่ 6 ของเลียสสำหรับภูมิหลังอาเซียเป็นเด็กกำพร้าที่เกิดในแถบสแกนดิเนเวียถูกพ่อแม่ทอดทิ้งและได้ศาสนจักรคาทอลิกอุปการะเลี้ยงดูพออายุได้ 8 ขวบ Sacred Gear สุดล้ำค่า Twilight Healing ก็สำแดงพลังออกมาอาเซียได้บังเอิญช่วยรักษาสุนัขบาดเจ็บเอาไว้ตัวหนึ่งเมื่อศาสนจักรและผู้คนทราบเรื่องก็สักการะบูชาตัวเธอในฐานะสตรีศักดิ์สิทธิ์แม้อาเซียจะไม่ได้พอใจกับการที่ถูกปฏิบัติเช่นนั้นแต่ก็ไม่ได้รังเกียจที่จะช่วยเหลือผู้คนที่บาดเจ็บเธอดีใจที่พลังของเธอซึ่งพระเจ้าประทานให้มีประโยชน์กับคนอื่นชีวิตของอาเซียดำเนินไปเช่นนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งก็เกิดจุดพลิกผันขึ้นอาเซียซึ่งมีจิตใจอบอ้อมอารีไม่แบ่งแยกได้ทำการรักษาบาดแผลให้กับปีศาจที่บังเอิญพบเจอเข้าซึ่งต่อมาก็รู้ว่าคือดิโอโดล่าที่มามาดร้ายต่ออาเซียแล้วพอข่าวที่ว่า Sacred Gear ประเภทเยียวยาที่พระเจ้าประทานให้ซึ่งเดิมทีแล้วควรจะคุ้มครองเพียงผู้ศรัทธาเท่านั้นกลับสามารถรักษาปีศาจหรือเผ่าพันธุ์อื่นได้นี้แพร่กระจายออกไปก็ทำให้ผู้คนต่างหวาดกลัวและเปลี่ยนมุมมองที่มีต่ออาเซียจากสตรีศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นแม่มดในทันทีท้ายที่สุดอาเซียก็ถูกขับไล่ออกจากศาสนจักรกลายเป็นคนนอกรีตแล้วพอจนหนทางเพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไปได้ก็เลยต้องไปอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเทวดาตกสวรรค์พวกเลนาเล่อาเซียถูกหลอกใช้และโดนดึง Sacred Gear ออกจากร่างกายกลุ่มของเลียสโดยเฉพาะตัวตั้งตัวตีอย่างอิเซไปช่วยจัดการพวกเลนาเล่ลงได้แต่ก็ไม่ทันการอาเซียได้เสียชีวิตลงไปแล้วเลียสจึงจุติอาเซียขึ้นใหม่เป็นปีศาจในบริวารโดยใช้หมากบิชอป1ตัวส่วนบทบาทหน้าที่ในวงวานอาเซียคือบิชอปรับหน้าที่เป็นหน่วยฟื้นฟูเพียงคนเดียวของทีมปกติจะอยู่ที่แนวหลังคู่กันกับเลียสคอยให้การสนับสนุนในด้านการรักษาแก่เหล่าสมาชิกจากทั้งระยะใกล้และระยะไกลโดยสมาชิกทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องอาเซียไว้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเพราะหากเสาหลักด้านการเยียวยาอย่างอาเซียเป็นอะไรขึ้นมาสมาชิกที่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ก็จะไร้หนทางในการรักษาไม่อาจฟื้นคืนกลับมาและอาจเป็นเหตุให้ทีมพ่ายแพ้ได้ในที่สุดนอกจากนี้อาเซียยังมีพรสวรรค์ด้านการอัญเชิญและเป็นผู้ใช้สัตว์อสูรชั้นยอดด้วยโดยเฉพาะกับเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างมังกรดังนั้นแม้ตัวเองจะไม่เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้แต่ก็สามารถอัญเชิญมังกรสุดแกร่งออกมาช่วยสู้แทนได้หรือจะใช้เป็นกำแพงป้องกันก็ไม่มีปัญหาซึ่งในตอนนี้ชื่อเสียงของอาเซียในฐานะผู้ใช้มังกรก็เริ่มเป็นที่รู้จักในโลกของมังกรแล้วสำหรับ type ของอาเซียก็คือ support และ wizard ครับทั้งนี้ปัจจุบันเฉกเช่นเดียวกันกับกรณีของเซนาเวียและลอสไวเซ่อาเซียได้ย้ายไปสังกัดวงวานของอิเซแทนแล้วตำแหน่งพรเพียงคนเดียวเฮียวโดอิเซ อิซเซ อ๊ปไปดราก้อน คือบริวารคนที่ 5 ของเรียส ภายหลังจากที่อิซเซถูกเทวดาตกสวรรค์เลนาเล่ AKA ยูมะจังหลอกให้รักและฆ่าทิ้งตอนไปเดทด้วยกัน เพราะถือครอง Sacred Gear ที่อันตรายอย่าง Boosted Gear ในช่วงวาระสุดท้าย เขาบังเอิญอัญเชิญเลียสออกมาผ่านแผ่นใบปลิวอัญเชิญปีศาจของเกรโมรี่ที่ได้รับแจกมาก่อนหน้าเลียสเมื่อถูกอัญเชิญออกมา ก็สัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่จากตัวของอิซเซ จึงตัดสินใจช่วยเหลือโดยจุติอิซเซขึ้นใหม่กลายเป็นปีศาจในบริวาร ซึ่งใช้หมากพรถึง 8 ตัว หรือก็คือทั้งหมดเลยที่มี เพราะอิซเซซึ่งเป็นร่างสถิตของจักรพรรดิมังกรแดงมีศักยภาพมากถึงเพียงนั้นสำหรับบทบาทหน้าที่ในวงวานอิซเซเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของวงวานเลียสเกโมลี่คือผู้ค้ำจุนเป็นขวัญและกำลังใจของทีม ความใจสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด และกล้าเผชิญหน้ากับทุกคน ไม่ว่ามันผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ส่งผลทำให้สมาชิกทุกคนพลอยมีพลังใจที่จะต่อสู้ไปด้วยอย่างไม่มีวันหมด พูดได้ว่าหากอิซเซยังสู้อยู่ สมาชิกวงวานเลียสเกโมลี่ก็จะสู้ต่อไปอย่างไม่มีวันยอมแพ้ จนกว่าจะได้รับชัยชนะมาอีกทั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่ King และ Queen ของวงวานอย่างเลียสกับอาเคโนะไม่อยู่ อิซเซก็จะรับหน้าที่บัญชาการทีมแทนด้วย นอกจากนี้แล้วอิซเซยังเป็นตัวช่วยที่ทำให้สมาชิกเกือบทุกคนข้ามผ่านปัญหาหรือปมที่ค้างคาใจมาได้อีกต่างหาก ส่วนเวลาที่ต่อสู้อิซเซที่โดยหลักแล้วเป็น type power ตามปกติจะรับหน้าที่เป็นนักรบแนวหน้าบุกถล่มศัตรู โดยเฉพาะหากอีกฝ่ายเป็นตัวตนระดับเทพเจ้าแล้วอิซเซจะเป็นหัวหอกหลักในการเข้าท้าทาย เพราะเขาคือกำลังรบสูงสุดของวงวาน และในบางครั้งอิซเซก็จะรับบทเป็นฝ่ายสนับสนุนจากแนวกลางด้วย โดยจะใช้ Boosted Gear Gift ส่งพลังที่ boost ขึ้นแล้วไป support เพื่อนๆในทีม ทั้งนี้ปัจจุบันตั้งแต่ที่อิซเซได้เลื่อนขั้นเป็นปีศาจชั้นสูง และได้รับ Evil Peace มา ก็เริ่มสร้างวงวานเป็นของตัวเอง และพยายามแยกตัวออกมาจากเลียสแล้ว ซึ่งสาเหตุที่ทำเช่นนั้น แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็เพื่อทำตามความฝันในการเป็นราชา Harem แต่ในอีกแง่ก็เพื่อที่จะเติบโตขึ้น กลายไปเป็นชายที่คู่ควรกับเลียสให้ได้นั่นเอง กระนั้นแล้วแม้อิซเซจะเป็น king สำหรับวงวานของตัวเอง แต่ไม่ว่ายังไงก็ยังเป็น pawn ที่แข็งแกร่งที่สุดเพียงคนเดียวของเรียสเสมอสำหรับภาพสรุปรวมวงวานเลียสเกโมลี่ในปัจจุบันก็จะเป็นดังนี้ครับ โดยตำแหน่งที่ยังว่างอยู่ก็จะมี Knight 1ตำแหน่งกับบิชอป1ตำแหน่ง เอาล่ะครับ และนี่ก็คือข้อมูลสมาชิกวงวานเลียสเกโมลี่ทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในอนาคตก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีก แล้วผมค่อยมาอัปเดตให้ฟังอีกทีก็แล้วกันครับอ้อแล้วก็ตำแหน่งการยืน แนวหน้า แนวกลาง แนวหลังของเราสมาชิก ก็อาจปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ขึ้นอยู่กับแผนการและสถานการณ์ครั้งนั้นๆด้วย ดังนั้นก็เลยไม่อยากให้ไปยึดติดมาก อยากให้โฟกัสกับวิธีการต่อสู้ และประโยชน์ของแต่ละคนที่มีต่อทีมมากกว่าโอเคครับ เช่นนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ คิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ มาตาเน่